หนึ่งในตัวเลือกของเมืองท่องเที่ยวอีกหนึ่งที่มีความน่าสนใจของประเทศเวียดนาม เมืองที่มีความสวยงามของชายหาดทราย และท้องทะเลที่ใสสะอาด เมืองที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ครับของอาณาจักรในยุคโบราณ เมืองที่ขึ้นชื่อในเรื่องของอาหารทะเลที่สดใหม่ในราคาที่ย่อมเยา WheelWeGo ในวันนี้ครับเราอยู่กันที่เมืองญาจางประเทศเวียดนามครับ เมืองญาจางนะครับเป็นเมืองชายฝั่งทะเลที่มีความสวยงามในประเทศเวียดนามครับซึ่งตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ทางตอนใต้ของประเทศเวียดนามด้วยความสวยงามของชายหาดน้ำทะเลสีใสและสีสันในยามค่ำคืนครับที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวารวมถึงเมืองแห่งนี้นะครับยังเป็นที่ตั้งของสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมที่หลากหลายที่สำคัญของประเทศเวียดนามครับส่วนเรื่องของอาหารการกินเนี่ยครับที่นี่เนี่ยบอกเลยว่าไม่ต้องห่วงครับเพราะที่นี่นะครับขึ้นชื่ออย่างดีครับสำหรับคนไทยในเรื่องของอาหารทะเลราคาถูกรวมถึงสตรีทฟู้ดในสไตล์เวียดนามที่มีความหลากหลายครับ มีให้เลือกอย่างจุใจแน่นอนครับ
อืม ไม่ได้ มันต้องปรุงเลย งอนงอน <laughs> อร่อย
เลือกกินเลือกชิมกันเรียบร้อยครับกับสถานที่แรกที่อยากจะแนะนำวัดลองเซินครับ วัดลองเซินเนี่ยครับเป็นวัดที่มีความสวยงามน่าทึ่งครับซึ่งที่ตั้งเนี่ยครับตั้งอยู่บริเวณเนินเขามังกรครับที่นี่นะครับเป็นวัดพุทธมหายานที่มีความเก่าแก่แห่งเมืองญาจาง ซึ่งวัดแห่งนี้ครับมีชื่อเสียงอย่างมากครับด้วยเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปสีขาวมีความสูงตระหง่านประทับบนยอดเขาซึ่งมีความสูง สิบสี่ เมตรครับและหนักกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ตัน โดยบริเวณทางขึ้นเนี่ยครับจะเป็นขั้นบันไดครับซึ่งเราสามารถชื่นชมกับความสวยงามของงานปั้นได้อย่างใกล้ชิดและเพลิดเพลินกับทัศนียภาพแบบพาโนรามาครับของเมืองและภูมิทัศน์โดยรอบ นอกจากพระพุทธรูปแล้วนะครับบริเวณโดยรอบยังมีรูปปั้นขนาดเล็กอื่นๆครับถูกประดับตกแต่งไว้ทั่วทั้งบริเวณวัดครับซึ่งตัววัดเนี่ยครับจะถูกประดับประดาไปด้วยงานแกะสลักที่มีความประณีตตกแต่งด้วยโมเสสหลากสีสันครับ รวมถึงสวนสวยๆของสนามหญ้าครับ ซึ่งพื้นที่นะครับเป็นพื้นที่ที่ใช้ในการปฏิบัติธรรม ซึ่งที่นี่นะครับผู้เข้าชมเนี่ยยังสามารถที่จะเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของวัด และความสำคัญต่อชุมชนท้องถิ่น และวัฒนธรรมชาวพุทธของผู้คนที่เมืองญาจางแห่งนี้ สำหรับวัดแห่งนี้แล้วนะครับสำหรับคนที่ชอบความสวยงามของวัฒนธรรม และสถาปัตยกรรมที่แตกต่างมาแล้วไม่อยากให้พลาดครับ
คนไทยนะ ถ้าได้ดูแล้ว อยากให้มาที่นี่ เพราะว่าสวยงามมาก
แต่ก็น่าเสียดายครับในเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนั้นนะครับสำหรับคนที่มีข้อจำกัดในการใช้รถเข็นเนี่ยอาจจะไม่สะดวกนะครับเพราะพื้นที่ส่วนใหญ่นะครับเป็นขั้นบันไดในการเข้าถึงครับ มหาวิหารคาธอลิกเซนต์แมรี่ครับต้องถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ครับที่มีความสำคัญของเมืองญาจางครับที่นี่นะครับเป็นที่พำนักของบิชอปแห่งญาจางครับ นอกจากนี้แล้วนะครับที่นี่ยังเป็นมหาวิหารที่มีความใหญ่และสวยงามที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศเวียดนามครับ โดยวิหารแห่งนี้นะครับก่อสร้างเริ่มขึ้นด้วยความคิดริเริ่มของมิชชันนารีชาวฝรั่งเศสในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด ครับและใช้เวลาในการก่อสร้างกว่า ห้า ปี โดยโบสถ์แห่งนี้ครับถูกออกแบบโดยสถาปนิกชาวฝรั่งเศสหลุยส์วัลเล่ครับและสร้างด้วยวัสดุที่นำเข้าจากฝรั่งเศสไม่ว่าจะเป็นหน้าต่างกระจกสีกระเบื้องและองค์ประกอบตกแต่งต่างๆภายนอกโบสถ์นะครับทำจากหินแกรนิตจากภูเขาใกล้เคียงครับทำให้มหาวิหารแห่งนี้นะครับมีรูปลักษณ์ที่มีความโดดเด่นและมีชื่อเรียกว่าโบสถ์หินครับ ซึ่งในช่วงสงครามเวียดนามนะครับโบสถ์ได้รับความเสียหายจากการทิ้งระเบิดและได้รับการบูรณะครับในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ และในปี หนึ่งเก้าแปดแปด นะครับรัฐบาลเวียดนามได้รับการยอมรับครับให้ที่นี่เป็นโบราณวัตถุทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของชาติอย่างเป็นทางการครับ ในปัจจุบันนะครับโบสถ์หินญาจางนะครับถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมและเป็นสถานที่สักการะของชุมชนคาทอลิกในท้องถิ่นของเมืองญาจางแห่งนี้ครับ และในการเข้าถึงโบสถ์แห่งนี้นะครับสามารถเข้าถึงได้ครับโดยบริเวณด้านข้างเนี่ยครับมีทางลาดสามารถเข้าถึงได้โดยสะดวกครับ ปราสาทโพนคร ปราสาทโพนครนะครับคือสิ่งก่อสร้างที่สะท้อนถึงความรุ่งเรืองของอาณาจักรเก่าแก่ครับ เพราะเมืองญาจางนะครับในอดีตนั้นเคยเป็นที่ตั้งของอาณาจักรจำปามาก่อน ซึ่งเป็นอาณาจักรที่ก่อเกิดในสมัยศตวรรษที่สองและรุ่งเรืองในศตวรรษที่เก้าถึงสิบครับ โดยพื้นที่ของอาณาจักรจำปานะครับจะครอบคลุมอยู่บริเวณเวียดนามกลางและเวียดนามใต้ตลอดแนวฝั่งทะเลจีนใต้ครับโดยตัวปราสาทครับมีลักษณะเป็นที่ผสมผสานกันระหว่างศิลปะแบบขอมและฮินดู ซึ่งสันนิษฐานครับว่าถูกสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยศตวรรษที่เจ็ดถึงศตวรรษที่สิบสอง โดยถูกสร้างขึ้นครับเพื่อบูชายานโพนครซึ่งเป็นเทพธิดาแห่งแผ่นดินครับ ในปัจจุบันเนี่ยครับสิ่งก่อสร้างโบราณสถานเหล่านี้นะครับยังคงตั้งตระหง่านและเป็นความภาคภูมิใจของคนที่นี่ครับด้วยฝีมือการแกะสลักที่ประณีตและรายละเอียดที่ละเอียดอ่อนครับซึ่งแสดงให้ถึงฝีมืออันน่าทึ่งของผู้สร้าง โดยหอคอยนะครับถูกสร้างจากอิฐสีแดงและหินทรายครับทำให้มีเฉดสีที่เข้มข้นและอบอุ่น ซึ่งดูเหมือนจะเปล่งประกายครับเมื่อต้องแสงแดดทำให้ปราสาทแห่งนี้นะครับดูมีเสน่ห์ที่เข้มขลังครับ สำหรับสถานที่แห่งนี้นะครับในเรื่องของการเข้าถึงสำหรับผู้ที่ใช้รถเข็นแบบผมเนี่ยต้องถือว่าไม่สะดวกมากๆครับเนื่องจากที่นี่เป็นโบราณสถานครับที่ตั้งอยู่บนพื้นที่ภูเขาซึ่งต้องขึ้นบันไดสูงครับ ชายหาดญาจางครับที่นี่เรียกได้ว่ามันคือไฮไลท์ของเมืองแห่งนี้ครับเพราะด้วยความงามของชายหาดทรายสีขาวกับน้ำทะเลสีใสที่ทอดตัวยาวกว่า หก กิโลเมตร รวมถึงกิจกรรมที่มีให้เลือกอย่างหลากหลายครับจะนอนเล่นกับแดดอุ่นๆหรือจะเล่นน้ำทะเลใสๆหาที่นั่งจิบเครื่องดื่มเย็นๆดื่มด่ำกับบรรยากาศที่ผ่อนคลายครับหรือจะเล่นวอลเลย์บอลชายหาดเลือกสุขเลือกเสพได้ตามความชอบได้เลยครับ
เท่าที่สังเกตนะครับสำหรับบริเวณชายหาดที่เมืองญาจางเองเนี่ยเอ่อ หน้าหาดค่อนข้างกว้างนะครับ เป็นหน้าหาดชายหาดทราย ถ้าเทียบแล้วทะเลเขาเนี่ยผมว่าคล้ายๆที่ไหน อารมณ์ผมว่าพัทยาก็คล้ายนะครับ เพียงแต่ว่าหน้าหาดที่เป็นพื้นที่ทรายอาจจะกว้างกว่า แล้วก็จากแนวฟุตบาทนะครับ ในสิ่งที่ผมรู้สึกว่าเออมันนะมันที่ผมชอบนะ คือในเรื่องของการจัดการในเรื่องของสภาพแวดล้อมมากกว่า ผมรู้สึกว่าพื้นที่มันมีความน่าสนใจ ถ้าเทียบแล้วอย่างอย่างอย่างชายหาด พัทยาบ้านเราอย่างเงี้ยครับ การที่จะเรามาจะปั่นบริเวณหาดเนี่ย จากตัวชายฝั่งถึงตัวหาดเนี่ยมันก็จะต้องลงไปอีกหนึ่ง step แต่ตรงเนี้ยระดับเดียวที่ผมอยู่กับระดับทะเลเนี่ยกับระดับหาดทรายเนี่ยผมถือว่าระดับเดียวกัน ดังนั้นทำให้ทัศนียภาพในการที่เราปั่นรถมันก็ feel เหมือนเออ ปั่นเลียบหาดได้ครับ สามารถที่จะมองเห็นขวามือเป็นทะเลเป็นชายหาดเป็นหาดทรายได้อย่างแบบว่าสบายตาเลย รวมถึง ในเรื่องของ ตัวฟุตบาทเองนะครับ ทางเดินเนี่ยค่อนข้างกว้าง แล้วก็พื้นที่ปูเนี่ยเป็นพื้นหินเรียบนะครับ ดังนั้นเนี่ยแน่นอนกับวีลแชร์เองแล้วเนี่ยถือว่าสบายมากๆเลย ถ้าเป็นบ้านเราหลาย ๆ ที่เลือกอิฐตัวหนอน ซึ่งแน่นอนมันเรื่องของความสวยงาม แต่มันแลกมากับความลำบากสำหรับคนที่มีข้อจำกัดอย่างผมในการที่จะใช้พื้นที่เหล่านั้นนะฮะ
สำหรับผู้ที่มีข้อจำกัดเหมือนผมที่ไม่สะดวกในการเดินนะครับ ชายหาดเมืองญาจางแห่งนี้ ถือว่าทำได้ดีครับ เพราะตลอดแนวชายหาดมีแนวฟุตบาททางปูน สามารถเข็นรถดูคนดูวิวทะเลได้อย่างสะดวกครับ เป็นอีกหนึ่งการเดินทางครับที่ทำให้เราได้เห็นได้เรียนรู้ในสิ่งต่างๆ ของประเทศบ้านใกล้เรือนเคียง ทั้งในความสวยงามของบรรยากาศและวิวทิวทัศน์ที่แตกต่าง รวมถึงวัฒนธรรมที่มีความน่าสนใจครับ และแน่นอนครับในเรื่องของการจัดการสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อคนพิการสำหรับผมแล้วญาจางก็เป็นอีกหนึ่งเมืองครับที่น่าสนใจ ถึงแม้ว่าอาจจะมีข้อจำกัดอยู่บ้างครับ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ครับ